สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าฝรั่งทำเกิน วันนี้เสนอเป็นตอนที่สองครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อตอนที่แล้วผมได้พูดถึงลักษณะฝรั่งทำเกินที่ปรากฏในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ไปแล้วสองเรื่อง ได้แก่การเพิ่มหมวดขึ้นใหม่ในรัฐธรรมนูญซึ่งไม่เคยมีบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับใดก่อนหน้านั้น ซึ่งทำให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้มีจำนวนหมวดมากถึง สิบห้า หมวด โดยยังไม่รวมบทเฉพาะกาล และยังได้พูดถึงการนำเอาคำว่าหลักนิติธรรมมาบัญญัติไว้แบบผิดที่ผิดทางและผิดเจตนารมณ์ มาในตอนนี้ ผมจะได้ขยายความเกี่ยวกับการเพิ่มหมวด เจ็ด การมีส่วนร่วมทางการเมืองโดยตรงของประชาชน หมวด แปด การเงินการคลังและงบประมาณ หมวด สิบเอ็ด องค์กรตามรัฐธรรมนูญ และหมวด สิบสาม จริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและเจ้าหน้าที่ของรัฐ เข้าไปในรัฐธรรมนูญ ซึ่งนอกจากจะทำให้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับดูใหญ่โตและมีรายละเอียดมากเกินความจำเป็นแล้ว ยังก่อให้เกิดปัญหาทางด้านโครงสร้างของกฎหมายสูงสุดของประเทศอีกด้วยดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง ไม่ทราบว่าบรรดาองค์กรกระบวนการและมาตรการที่เกิดขึ้นใหม่ ในสี่หมวดที่ว่านั้น จะจัดอยู่ตรงส่วนไหนของหนึ่งในสามอำนาจอธิปไตยของชาติ ที่สำคัญบรรดาองค์กรต่างๆเหล่านั้น ไม่ได้มีความยึดโยงหรือรับผิดชอบต่อประชาชน หรือต่อรัฐสภาเลย จึงทำให้ ดูเหมือนว่าลอยตัวอยู่เหนือความรับผิดชอบ พูดง่ายๆคือมีแต่อำนาจส่วนหน้าที่และความรับผิดชอบไม่ชัดเจน ข้อสอง ในหมวดการมีส่วนร่วมทางการเมืองโดยตรงของประชาชนนั้น ชื่อหมวดดูเหมือนว่าใหญ่โตมโหฬาร แต่เอาเข้าจริงทั้งหมวดมีอยู่แค่สามมาตราและทั้งสามมาตราก็เห็นมีแค่เรื่องสิทธิเข้าชื่อร้องขอให้รัฐสภาพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ เข้าชื่อร้องขอให้วุฒิสภาถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและสิทธิออกเสียงประชามติ ซึ่งทั้งสามอย่างก็เป็นเพียงสิทธิขั้นพื้นฐานทางการเมืองธรรมดาธรรมดา ซึ่งนอกจากจะห่างไกลจากคำว่าการมีส่วนร่วมโดยตรงแล้ว ยังไม่สมราคาที่จะยกขึ้นมาเป็นหมวดในรัฐธรรมนูญได้เลยอีกต่างหาก ข้อสาม หมวดการเงินการคลังและงบประมาณก็เหมือนกัน เดิมอยู่ในหมวดรัฐสภา ก็จับเอามาผสมกับวิธีปฏิบัติเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดิน ซึ่งไม่เคยบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับใดแล้วสร้างเป็นหมวดใหม่ขึ้นมา มิหนำซ้ำยังไปกำหนดรายละเอียดและวิธีการเสนอร่างพระราชบัญญัติประกอบ และร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี อย่างละเอียดและหยุมหยิมเกินกว่าเหตุเหมือนไม่ใช่บทบัญญัติในรัฐธรรมนูญ นอกจากนั้นยังเปิดช่องและส่งเสริมฝ่ายบริหารให้นำรายจ่ายที่ไม่สามารถจัดสรรให้แก่หน่วยราชการรัฐวิสาหกิจหรือหน่วยงานอื่นใดของรัฐได้โดยตรงไปจัดสรรไว้ในรายจ่ายงบกลางได้อีกด้วยซึ่งขัดแย้งกับหลักการที่ให้เข้มงวดกับวินัยการเงินการคลังของฝ่ายบริหารตามเจตนารมณ์ในการสร้างหมวดนี้ขึ้นมาใหม่เพราะเป็นที่รู้กันอยู่ว่ารายจ่ายในงบกลางนั้น เป็นสิ่งที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหวานคอแรง พูดง่ายๆคือจ่ายกันสนุกมือ แล้วจะมาบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ส่งเสริมวินัยการเงินการคลังได้อย่างไรข้อสี่ การกำหนดให้รัฐต้องจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีอย่างเพียงพอแก่การบริหารงานของศาลและองค์กรตามรัฐธรรมนูญ และถ้าหากศาลและองค์กรตามรัฐธรรมนูญเห็นว่างบประมาณรายจ่ายประจำปีที่ได้รับจัดสรรไม่เพียงพอ ก็สามารถขอแปรยติเพิ่มเติมจากคณะกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรได้โดยตรงนั้น นอกจากจะถือเป็นสิ่งแปลกปลอมในระบบรัฐสภาไทยแล้ว ยังเป็นการเปิดช่องทางใหม่ให้ศาลและองค์กรตามรัฐธรรมนูญสามารถก้าวล่วงเข้ามาใช้อำนาจส่วนหนึ่งของฝ่ายบริหารและใช้อำนาจอีกส่วนหนึ่งของฝ่ายนิติบัญญัติได้อีกด้วย ซึ่งไม่มีที่ไหนก็ทำกัน ข้อห้า การเพิ่มหมวดองค์กรตามรัฐธรรมนูญขึ้นใหม่ในรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยยกฐานะคณะกรรมการการเลือกตั้งคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินพร้อมทั้งเอาผู้ตรวจการแผ่นดินแยกออกมาจากหมวดรัฐสภาโดยตัดคำว่าของรัฐสภาออกไปพร้อมกับเพิ่มเขี้ยวเล็บให้มากขึ้น แล้วจัดให้เป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญและยังยกฐานะสำนักงานอัยการให้เป็นองค์กรอัยการและดึงเอาคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติจากหมวดรัฐสภา รวมทั้งสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติมาตั้งให้เป็นองค์กรอื่นตามรัฐธรรมนูญนั้น ทำให้สถานภาพของเจ็ดองค์กร รวมกันเป็นยิ่งกว่าองค์กรตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐแต่ถึงขั้นเป็นอำนาจที่สี่เลยทีเดียว ตกลงก็เลยไม่รู้ว่าอำนาจอธิปไตยของชาติตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นั้น แบ่งเป็นสามฝ่ายหรือสี่ฝ่ายกันแน่ ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่า ฝรั่งทำเกิน เป็นตอนที่สองซึ่งเป็นตอนสุดท้ายก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ